สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับอามีเมนูเบเกอรี่ที่ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอน อร่อยคูณสามกันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราจะเเมนูที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยมีทั้งตัวพายนะครับ มีทั้งบราวนี่รวมไปถึงมาร์ชเมลโล่ด้วยนะครับ รับรองว่าอร่อยคูณสามแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่าเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนู Marshmallow Brownie Pie นะครับ จะมีด้วยกัน สอง ส่วน คือตัวฐานพายและก็ตัวเนื้อบราวนี่นะครับ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนเลย ก็คือส่วนตัวฐานพายนั่นเองนะครับ ก็มีแครกเกอร์ครับ เนยสดรสจืด น้ำตาลทราย มาร์ชเมลโล่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะไว้ top ด้านบนนะครับของตัวพายของเรา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่สองกันเลยครับ ส่วนของบราวนี่นะครับ ก็มี แป้งอเนกประสงค์ครับ น้ำตาลทราย ผงโกโก้ เนยสดรสจืด ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา และสุดท้ายนะครับ เกลือป่นครับ สำหรับอัตราส่วนผสมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำเมนู Marshmallow Brownie Pie นะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทำฐานตัวพายก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการทำฐานพายเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายครับ เพราะว่าเป็น basic ของการทำพายอยู่แล้วเนาะ ก็คือเราจะใช้แครกเกอร์บดนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาเนยเนี่ยไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะฮะ นาทีเดียวก็น่าจะได้เรื่องแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย หนึ่งนาที โอเค จากนั้นก็มาดูที่ตัวแครกเกอร์นะครับ เราจะเอาแครกเกอร์เนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็ออกแรงนิดนึงครับ โดยการใช้ rolling pin นะครับ บุบ ให้เขาแตกๆ ถ้าที่บ้านไม่มีก็ อะไรแข็งๆนะครับ บุบได้หมดเลย ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เนยเราน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวมันจะร้อนเกิน อ่า พักไว้นะครับ บดต่อ เนยเราหอมมากเลย โอเค ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ อืม มุมนี้อีกหน่อย เฮ้ย ให้ละเอียดไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็ จะใส่เนยกับน้ำตาลลงไปนะครับ อยู่นิ่งๆลูก โอเค ต่อไปก็ใส่น้ำตาล ตามด้วยเนยละลายนะครับ นี่ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะใช้ มือครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ เนยก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยละลายไปกับตัวเนื้อแครกเกอร์เลยนะครับ บดบด โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มคนให้เข้ากันอีกทีนะครับ รอให้น้ำตาลเนี่ยละลาย จากนั้นเดี๋ยวเราไปกุใส่พิมพ์กันครับ และตอนนี้นะครับ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทลงในฐานนะครับ วันนี้อาร์มใช้เป็นฐานพายแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบจะมีแบบหยักหยักหยักหน่อยนะฮะ นี่เททุกอย่างใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะใช้แก้วนะครับ หรือว่าถ้วยอะไรก็ได้นะครับ ที่ ตรงก้นเนี่ยมันแบนๆหน่อยนะฮะ เวลาเรากดลงไปเนี่ยจะทำให้ฐานของเขาเนี่ยแน่นขึ้นนะครับ กดลงไปเลย ตอนนี้เราเอามือ ดันขอบขึ้นมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้กดข้างล่างแน่นๆ สร้างขอบให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทั้งตัวบราวนี่นะครับ แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ด้วย นะฮะ ซึ่งเมนูนี้นะครับ รับรองว่าอร่อยคูณสองแน่นอนนะครับ ทั้งพายนะฮะ ทั้งบราวนี่รวมถึงมาร์ชเมลโล่ด้วยนะครับ ใครที่เป็น คนที่ชอบทานบราวนี่ชอบทานมาร์ชเมลโล่แล้วต้องลองนะฮะ อึ๊บ ดันขึ้นมาอีกหน่อย นี่ โอเค จากนั้นเราก็จะใช้ แก้วนะครับ กดเขาซ้ำอีกทีครับ ให้ทุกอย่างเนี่ยแน่นนะครับ เวลาเราเทส่วนผสมของบราวนี่เนี่ยบราวนี่จะได้ไม่ซึมลงไปในตัวพายนั่นเองเนาะ จะได้กลายเป็นชั้นของตัวบราวนี่อย่าง เต็มที่เลยนะฮะ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักตัวฐานพายเนี่ย ทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องใส่ในตู้เย็นนะครับ วางทิ้งไว้อุณหภูมิห้องก็ได้ เดี๋ยวเราไปดู พออันนี้ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำตัว เนื้อบราวนี่กันนะครับ เพื่อที่จะมาใส่ลงไปครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำตัวบราวนี่นะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ย อาร์มจะมีเคล็ดลับนิดนึงครับ เพื่อที่ทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟนะครับ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนั่นเองนะ โอเค มาเริ่มที่ใส่น้ำตาลนะครับ ลงไปในชามผสมเนาะ ซึ่งเป็นชามที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับ ต่อไปก็เป็นผงโกโก้ครับ ใช้เยอะนิดนึงนะครับ สูตรนี้ เพราะเราต้องการความเข้มข้นของตัวช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลือป่นครับ คนสามอย่างนี้ก่อน พอให้เข้ากัน อึ๊บ นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวเนยลงไป นี่เนยก็จะไปละลายในไมโครเวฟนั่นเองเนาะ เออ มันจะหลุดมือ อ่า เสร็จแล้ว ก็คนต่ออีก เล็กน้อย อย่าคนแรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวผงโกโก้จะกระเด็น จะกระจายออกจากชามผสมเรา คนเบาๆ นี่ อ่า เดี๋ยวตัวเนยก็ละลายนะครับ ออกมาเป็นน้ำข้นๆ มา จากนั้นก็เข้าไมโครเวฟเลยนะครับ ประมาณ นาทีหนึ่งนะครับ ครั้งละ สามสิบ วินะครับ พอครบ สามสิบ วินาทีเนี่ยนำออกมาลองคนอีกสักหนึ่งรอบนะครับ พอส่วนผสมเนี่ยเริ่มเป็นน้ำข้นๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ส่วนผสมต่อไปกันครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เข้าไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีแล้ว หน้าตาของเขาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข้มข้นด้วย โกโก้ช็อกโกแลตมากเลยนะฮะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่กลิ่นวานิลานะครับ เพิ่มความละมุนให้กับตัวบราวนี่ของเรา คนเล็กน้อยครับ นี่ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายไปบางส่วนแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลย ตอนนี้นะครับก็วอร์มเตาอบของเราได้เลยนะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ วอร์มให้ได้อุณหภูมิก่อนเลย คนให้เข้ากัน เวลาคนของเหลวอย่าคนแรงนะฮะ เดี๋ยวกระเด็น ตัวบราวนี่นะครับ จะไม่จำเป็นต้องคนเพื่อเอาอากาศเข้าไปเนาะ เพราะว่า ด้วย ด้วยตัวของมันเนี่ยครับ มันจะหนัก ไม่จำเป็นต้อง คนหรือว่าร่อนแป้งอะไรเงี้ยนะฮะ นี่เริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้ว เหนียวข้นขึ้นมาแล้วนะฮะ โอเค สุดท้ายก็ใส่แป้งลงไปเลยนะครับ แบ่งใส่สักสองรอบก็ได้ จะได้คนง่ายหน่อย จะ ข้นเหนียวเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวอาร์มจะคนนะครับส่วนผสมให้เข้ากันก่อนจากนั้นเดี๋ยวเทใส่ลงในฐานตัวพายกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะเทลงในตัวฐานนะครับเรียบร้อยแล้วมา ใส่ลงไปเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่มีพื้นที่ใส่มาร์ชเมลโล่นะฮะ ใส่ลงไป ถ้าสังเกตนะครับว่าตัวบราวนี่ของเราเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของตัวผงฟูนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาขึ้นฟูมากนะครับ อีกหน่อยดีไหมอีกหน่อยนึงดีกว่า อึ๊บ นี่ เหมือนช็อกโกแลตกานาดเลยอะ แต่ไม่ใช่นะเป็นตัวบราวนี่โอเคถ้าเตาอบนะครับอุณหภูมิได้หนึ่งร้อยหกสิบองศาแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวพายนะครับบราวนี่เนี่ยไปอบก่อนประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับพอทุกอย่างสุกดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัวมาร์ชเมลโล่เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็อบต่อนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มเอาไปเข้าอบก่อนนะครับถ้าสุกแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยพายกับตัวบราวนี่ก็สุกดีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอามาร์ชเมลโล่เนี่ยใส่ลงไปเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูของเรานะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งปิดเตาอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำตัวบราวนี่นะครับกับไอ้ตัวมาร์ชเมลโล่เนี่ยไปอบต่อนะครับเพื่อให้สีของเขาเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ ขอใส่แบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้ สวยงาม นี่ตั้งๆแบบนี้ พอเดี๋ยวเขาไปโดนความร้อนนะครับเดี๋ยวเขาจะละลาย อึ๊บ ปั๊บ อีกสักอันหนึ่ง อันนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราจะนำเข้า เตาอบต่ออีกประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับรอให้ตัวข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆพอนำออกมาแล้วนะครับพักให้เขาพออุ่นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดโชว์กันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้เมนู Marshmallow Brownie Pie ของเราก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำออกจากพิมพ์กันเลยครับนี่หาถ้วยหรือแก้วอะไรก็ได้นะครับที่เป็นทรงสูงหน่อย มาวางไว้จากนั้นก็ หลุดออกจากพิมพ์อย่างง่ายดายนะครับพร้อมเสิร์ฟแบบนี้โอเค จะยกยังไงดี ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ พอให้เขาเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เซตตัวดีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอามีดเนี่ยไปหั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการหั่นตัวเมนูนี้นะครับ อาร์มแนะนำว่าให้เอามีดเนี่ยครับไปแช่น้ำร้อนประมาณสักสองนาทีนะครับ ค่อยตัด เพราะว่าถ้าเราหั่นไปเลยเนี่ยตัวมาร์ชเมลโล่เนี่ยจะติดตัวมีดของเรานะครับ ทำให้หน้าตาของเมนูนี้ไม่น่ารับประทานนั่นเอง โอเคนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเอ่อทั้งพายบราวนี่หรือมาร์ชเมลโล่นะครับ ต้องลองเมนูนี้เลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็เข้าไปดูอัตราส่วนผสมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot tv วันนี้อาร์มลาไปแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ